วันนี้สามีเคล็ดลับดีๆมาแชร์เกี่ยวกับการเร่งผมหยิกของคุณให้ยาวเร็วขึ้น ถ้าใครมีปัญหาเรื่องนี้อยู่ และอยากรู้เคล็ดลับว่าจะต้องทำยังไง ดูคลิปนี้ให้จบนะคะ สวัสดีสมาชิกชาวผมหยิกทุกท่าน พบกันอีกครั้งกับสาวิตรีและช่อง Let's be Curly ซึ่งเป็นช่องทางที่จะให้ความรู้เกี่ยวกับวิธีการดูแลรักษาผมสำหรับคนผมหยิกโดยเฉพาะ ถ้านี่เป็นครั้งแรกที่คุณเปิดมาเจอช่องของสาอย่าลืมคลิก subscribe กดติดตาม กดกระดิ่งให้สาด้วยนะคะ เพื่อที่ทุกครั้งที่สาอัปโหลดคลิปวิดีโอใหม่ๆ คุณจะได้ไม่พลาดค่ะ วันนี้เราจะมาพูดถึงปัญหายอดฮิตสำหรับคนผมหยิกเลยนะคะ ก็คือการที่ผมหยิกของคุณยาวช้านั่นเองแล้วมันจะมีเคล็ดลับวิธีการดูแลรักษาผมหยิกแบบไหนบ้างที่จะช่วยเร่งให้ผมหยิกของคุณยาวเร็ว สาหมายถึงว่ายาวเร็วด้วยคุณภาพของผมที่สวยแบบนี้ อยากได้ไหมคะ จะมีเคล็ดลับง่ายๆนะคะ แค่ สี่ วิธีเท่านั้นเองนะคะ ที่จะทำให้ผมหยิกของคุณยาวเร็วขึ้น แล้วก็มีผมหยิกยาวสวยแบบมีคุณภาพเคล็ดลับที่หนึ่ง ร่างกายคุณต้องมีสุขภาพดี สาหมายถึงจากภายในสู่ภายนอก แล้วมันเกี่ยวยังไง การที่คุณจะส่งวิตามินทั้งหมดไปที่รากผมของคุณนั้น นั่นหมายถึงว่าคุณต้องมีร่างกายที่อุดมสมบูรณ์ไปด้วยวิตามินเหล่านั้นซะก่อน แล้ววิตามินหรือแร่ธาตุอะไรบ้างในร่างกายที่เราต้องการ อย่างเช่น วิตามิน A B C D Iron Zinc โปรตีน วิตามินต่างๆเหล่านี้มีส่วนสำคัญต่อการเร่งให้ผมของคุณเกิดไวขึ้น ถ้าร่างกายคุณไม่มีวิตามินเหล่านี้เพียงพอ แล้วจะเอาโปรตีนและวิตามินจากที่ไหนส่งไปที่รากผมของคุณล่ะคะ จริงไหม วิตามินเหล่านี้นะคะ คุณสามารถหาได้ตามท้องตลาดทั่วไป ไม่ว่าจะเป็นพวก supplement ต่างๆนะคะ เป็นตามแคปซูล เขามีขายกันเยอะแยะค่ะ หรือถ้าจะให้ดีไปกว่านั้นก็คือการทานอาหารให้ครบทั้งห้าหมู่นั่นเอง เคล็ดลับที่สอง การมีรากผมหรือหนังศีรษะที่แข็งแรง ถ้าคุณอยากจะให้ผมของคุณยาวเร็วขึ้น ส่วนสำคัญที่สุดคือการมีรากผมที่แข็งแรง เพราะถ้าคุณไม่มีรากผมที่แข็งแรง ต่อให้ผมคุณยาวขึ้นมา มันก็จะขาดหลุดร่วงง่ายนั่นเอง เพราะฉะนั้นคุณต้องใส่ใจดูแลรากผมและหนังศีรษะของคุณให้ดี มันก็เหมือนกับการดูแลผิวพรรณนั่นแหละค่ะ เพราะว่าหนังศีรษะก็เป็นส่วนหนึ่งของผิวหนัง เพราะฉะนั้นมันก็ต้องมีขั้นตอนวิธีการดูแลรักษารากผมและก็หนังศีรษะของคุณ รวมไปถึงการหาผลิตภัณฑ์ที่เหมาะสำหรับรากผมและหนังศีรษะของคุณ อย่างเช่นคนที่มีหนังศีรษะแพ้ง่าย สาไม่แนะนำให้ใช้ยาสระผมหรือผลิตภัณฑ์ที่มีซัลเฟต พาราบีน ซิลิโคน ปิโตรเลียมออยล์ เพราะผลิตภัณฑ์เหล่านั้นอาจจะไปชะล้างความชุ่มชื้นที่อยู่ในหนังศีรษะของคุณ และโดยเฉพาะคุณที่มีรากผมที่แห้งอยู่แล้วด้วย เวลาที่คุณใช้ผลิตภัณฑ์เหล่านั้น มันก็จะทำให้รากผมและหนังศีรษะของคุณยิ่งแห้งเข้าไปใหญ่ เพราะหนังศีรษะของคุณแห้งมากๆ ก็จะทำให้เกิดอาการคัน หรือบางท่านอาจจะมีอาการของรังแค ก็คือการหลุดลอกของหนังศีรษะนั่นเอง เพราะฉะนั้นคุณที่เป็นหนังศีรษะแพ้ง่าย ควรจะระมัดระวังในการใช้ผลิตภัณฑ์สำหรับเส้นผมดีๆนะคะ ก่อนซื้อผลิตภัณฑ์สำหรับเส้นผมครั้งหน้าอ่านฉลากให้ดีนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าคุณอยากมีผมที่ยาวเร็ว คุณก็ต้องดูแลหนังศีรษะให้แข็งแรง วิธีการดูแลหนังศีรษะและรากผมของคุณให้แข็งแรงนั้น สามีวิธีแนะนำง่ายๆอยู่สามวิธีค่ะ หนึ่ง การทำทรีทเมนต์ที่รากผม ใช่ค่ะ การทำทรีทเมนต์ที่รากผม ส่วนตัวสาเองเวลาสาทำทรีทเมนต์ที่รากผมนะคะ สาก็จะใช้ผลิตภัณฑ์อยู่สองอย่าง เป็นผลิตภัณฑ์จากน้ำมันระหุ่ง ก็คือตัวนี้นะคะ เป็นน้ำมันระหุ่งนะคะ สาจะใช้หมักที่รากผมก่อนที่สาจะสระผม อีกตัวหนึ่งที่สาใช้ก็คือ ตัวนี้สาก็จะใช้เป็นการบำรุงรากผมด้วยเหมือนกัน เพื่อนๆจะสังเกตว่าตรงหัวผลิตภัณฑ์นี้นะคะ เขาดีไซน์มาสำหรับให้ใช้ที่รากผมโดยเฉพาะ เพราะว่ามันจะใช้ง่ายมากนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นผลิตภัณฑ์ของ Jamaica Black Custard Oil สาไม่แน่ใจว่าที่ประเทศไทยจะมีขายหรือเปล่านะคะ หรือเพื่อนๆไปหาผลิตภัณฑ์ที่คล้ายๆกันอย่างนี้ก็ได้เนาะ ตัวนี้จะเป็น Jamaica Black Custard Oil แล้วก็จะมี Extra Virgin Coconut Oil ก็คือมีน้ำมันมะพร้าวอยู่ในนี้ด้วย แล้วก็จะมี Lemon Oil ก็คือน้ำมันของเลมอนนะคะ Lavender Oil ก็คือตัว Lavender นะคะ ตัวนี้ก็จะมีน้ำมันจากพืชหลายๆชนิดนะคะ ก็ดีมากสำหรับผม แล้วก็เวลาที่สามีความรู้สึกว่าคันที่หนังศีรษะนะคะ เพราะว่าที่แคนาดาช่วงนี้เป็นช่วงหน้าหนาวนะคะ บรรยากาศมันจะแห้งมากๆนะคะ พอบรรยากาศมันแห้งเนี่ย มันก็จะทำให้หนังศีรษะของสาเนี่ยเกิดอาการคัน เวลาที่สามีอาการคันที่หนังศีรษะสาก็ใช้ตัวนี้นะคะ คือมันจะใช้งานง่ายมากนะคะ ก็คือเปิดฝามาตรงนี้แล้วเราก็ใส่ลงไปนะคะ ในตรงส่วนที่หนังศีรษะมันคันนะคะ แล้วมันก็ช่วยได้นะคะ ยับยั้งอาการคันด้วยนะ ดีมาก โดยส่วนตัวเนี่ยสาเป็นคนที่แบบใช้ตัว custard oil หรือตัวน้ำมันละหุ่งนะคะ สาชอบมาก แล้วก็ตัวนี้นะคะ มันใช้ได้ทั้งผมใช้ได้ทั้งผิวเลยนะคะ อย่างที่สาบอกที่แคนาดาช่วงนี้เป็นอะไรที่แห้งมาก สาก็ใช้ตัวนี้ทั้งบนหนังศีรษะ แล้วก็ทั้งผิวของสาด้วย รวมถึงผิวหน้าของสาด้วยนะ เพราะว่าสาเป็นคนแพ้ง่ายมากๆ และตัวน้ำมันละหุ่งนะคะ ข้อดีของมันก็คือช่วยในการกระตุ้นรากผมนะคะ เพื่อให้เกิดเส้นผมใหม่ สาก็เลยชอบมากๆ สองตัวนี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนหาซื้อไม่ได้ก็ลองไปดูพวกน้ำมันละหุ่งนะคะ อะไรก็แล้วแต่ที่เป็นเกี่ยวกับน้ำมันละหุ่งนะคะ ลองเอามาใช้หมักผมดูช่วยได้ค่ะ อย่างที่สองก็คือการนวดที่หนังศีรษะนะคะ เวลาที่คุณสระผมนะคะ เวลาที่สาสระผมเนี่ยสาก็จะค่อยๆใช้มือนะคะ ค่อยๆนวดคลึง ที่หนังศีรษะนะคะ การนวดที่หนังศีรษะมันจะไปกระตุ้นการไหลเวียนของเม็ดเลือดแดงนะคะ ให้ไปที่หนังศีรษะนะคะ พอเวลาที่มีเม็ดเลือดแดงที่หนังศีรษะเป็นจำนวนเพียงพอแล้วเนี่ยมันก็จะไปกระตุ้นการไหลเวียนของของเม็ดเลือดนะคะ ที่หนังศีรษะแล้วมันก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่ไปกระตุ้นการเกิดใหม่ของเส้นผมด้วยอย่างที่สามก็คือไปหาเซรั่มบำรุงรากผมนะคะ มีเซรั่มขายเยอะแยะมากมายตามท้องตลาดนะคะ สาไม่เจาะจงยี่ห้อไหนเป็นพิเศษ อย่างตัวนี้ที่สาใช้นะคะ Jamaica Black Castor Oil เนี่ยมันเป็นได้ทั้งตัวหมักแล้วก็เป็นตัวเซรั่มนะคะ สาก็ใช้ตัวนี้เป็นประจำแล้วมันก็ดีมาก เพื่อนๆลองไปศึกษาหาดูนะคะว่าเซรั่มชนิดไหนที่มันเหมาะกับหนังศีรษะของเรานะคะ อย่าลืมนะคะผลิตภัณฑ์ทั้งหลายแหล่ที่เกี่ยวกับหนังศีรษะและเส้นผมเนี่ยคุณจะต้องศึกษาก่อน แล้วก็ไปค้นคว้าดูว่าหนังศีรษะของเราเป็นแบบนี้หนังศีรษะมันหนังศีรษะแห้งควรที่จะใช้ผลิตภัณฑ์แบบไหน เคล็ดลับที่สามนะคะก็คือการดูแลรักษาที่เส้นผม หลังจากที่ร่างกายของเรามีวิตามินที่อุดมสมบูรณ์และเพียงพอที่จะส่งไปให้ที่รากผม และเราก็รู้จักวิธีที่เราจะทำให้รากผมและหนังศีรษะของเราแข็งแรง หลังจากนั้นก็คือการดูแลรักษาที่เส้นผมนั่นเอง การดูแลรักษาเส้นผมรวมไปถึงการใช้ผลิตภัณฑ์สำหรับเส้นผมด้วย อย่างพวกยาสระผมครีมนวด คุณควรจะใช้ผลิตภัณฑ์ยาสระผมหรือครีมนวดให้เหมาะสมกับประเภทของเส้นผมของคุณอย่างถ้าคุณมีผมที่แห้ง คุณควรจะใช้ผลิตภัณฑ์ยาสระผมหรือครีมนวดที่อุดมไปด้วยมอยเจอไรเซอร์ที่จะไปช่วยให้เส้นผมของคุณไม่แห้งไม่ชี้ฟู หรือคุณมีเส้นผมที่มันง่าย คุณควรที่จะใช้ยาสระผมหรือครีมนวดที่จะไปช่วยเกี่ยวกับเรื่องลดความมันให้กับเส้นผมของคุณ อย่างตัวสาเองเนี่ยสาเป็นคนที่ผมแห้งมากๆ แล้วก็ผมหยิกชี้ฟู อันนี้คือเป็นปัญหาหลักของคนผมหยิกทั่วไปเลยนะคะ เพราะฉะนั้นการที่สาจะเลือกใช้ผลิตภัณฑ์ยาสระผมหรือครีมนวดเนี่ยสาก็ต้องดูผลิตภัณฑ์ตัวนั้นที่มันมีมอยเจอไรเซอร์เพียงพอสำหรับเส้นผมของสา และสาก็ต้องดูอีกว่าผลิตภัณฑ์ตัวนั้นน่ะไม่มีซัลเฟต พาราบีน ซิลิโคน ปิโตรเลียม oil ไม่มีแอลกอฮอล์หรือมีแอลกอฮอล์เป็นปริมาณที่น้อย เพราะว่าสิ่งเหล่านั้นที่สากล่าวมาแล้วเนี่ยมันจะเป็นผลเสียมากกว่าผลดี มันจะทำให้ผมของสายิ่งแห้งและก็ชี้ฟูมากกว่าเดิม อย่างเช่นผลิตภัณฑ์ยาสระผมตัวนี้ที่สาใช้นะคะ เป็นของ Lush Brand นะคะ ตัวนี้เนี่ยมันจะเป็นสาม step นะคะ ก็คือยาสระผมครีมนวดแล้วก็ตัวเซตผมเป็นผลิตภัณฑ์ one brand done นะคะ เพราะว่าปกติเวลาที่ใช้ผลิตภัณฑ์ทั่วไปเนี่ยสาจะใช้รวมกันหลายๆแบรนด์ แต่พอสามาใช้แบรนด์นี้นี่ one brand ก็คือใช้แบรนด์เดียวได้ทุกขั้นตอนเลย อย่างตัวนี้เขาก็จะบอกไว้ว่ามี shea แล้วก็ malanga oil หรือน้ำมันมะรุมนั่นเอง มะรุมก็มีประโยชน์ต่อเส้นผมมากๆเลยนะคะ แล้วเขาก็จะบอกไว้อีกว่าเหมาะสำหรับทุกประเภทของเส้นผม และเขาก็จะมีป้ายบอกไว้ข้างหลังตรงนี้นะคะว่าไม่มีซัลเฟต ไม่มีซิลิโคน ไม่มีพาราเบน ไม่มีพาราเฟนนะคะ ไม่มีสารเหล่านั้นที่สาไม่ต้องการที่จะให้มีในเส้นผมของสา เวลาสาใช้สาก็จะใช้คู่กันยาสระผมครีมนวดแล้วก็ตัว Leave In Conditioner หรือตัว Styler นั่นเอง ใช้ดีมากๆเลยค่ะ หลังจากที่คุณเลือกใช้ยาสระผมกับครีมนวดให้เหมาะสำหรับเส้นผมของคุณแล้ว คุณก็ต้องมีการหมักผมอย่างน้อยอาทิตย์ละหนึ่งครั้ง เพราะการทำทรีทเมนต์หมักผมอาทิตย์ละหนึ่งครั้งเนี่ยจะเข้าไปช่วยซ่อมแซมเส้นผมของคุณในส่วนที่เสีย เข้าไปเพิ่มมอยเจอไรเซอร์ให้เส้นผมของคุณมากขึ้น เข้าไปช่วยบำรุงเส้นผมทำให้ผมคุณนิ่มทำให้ผมดูเงางาม อย่างสาสาก็จะหมักผมอาทิตย์ละหนึ่งครั้งด้วยผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะ สาเป็นคนที่ใช้ผลิตภัณฑ์ของ shea moistures ชอบผลิตภัณฑ์ของ shea moistures มากๆ ถ้าคุณติดตามสามาสักพักนึงคุณจะรู้ว่าสาใช้ผลิตภัณฑ์ของ shea moistures หลายตัวมาก ตัวนี้นะคะจะเป็นครีมหมักผมที่ดีมากๆ ช่วยให้ผมคุณนิ่ม เงางามเจ็ดเท่า กลิ่นหอมมากๆ เพิ่มมอยเจอไรเซอร์ให้กับเส้นผมของคุณ โดยเฉพาะคนที่ชอบเป่าผมลมร้อน คนที่ชอบหนีบผม สาแนะนำตัวนี้เลยนะคะ เวลาที่สาหมักผมตัวนี้สาจะหมักไว้ครึ่งชั่วโมงอาทิตย์ละหนึ่งครั้ง ถ้าวันไหนสาจะใช้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้หมักผมสาก็จะใช้เป็นเซตเลย เพราะเขามีเซตยาสระผมแล้วก็ครีมนวดด้วย เป็นเซตแบบนี้นะคะ ถือไม่หมด <laughs> นี่นะคะ เป็นตัวยาสระผมครีมนวด แล้วก็เป็นตัวครีมหมักผมแบบนี้นะคะ สาก็จะใช้เป็นเซตเลย แล้วผลิตภัณฑ์ของ shea moistures ตัวนี้นะคะ อย่างที่สาบอกเนาะ เวลาที่สาจะใช้ผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับเส้นผมเนี่ย สาจะเป็นอะไรที่ระวังมาก เขาก็จะบอกไว้ว่าตัวนี้จะเป็นตัว Power Green นะคะ Power Green คืออะไรมาดูซิมีอะไรบ้าง ก็มีตัวคะน้านะคะ มีตัวมัทฉะ Green Tea นะคะ แล้วก็จะมีอีกเยอะแยะมากมายเลย แล้วตัวนี้เขาก็จะบอกไว้ข้างหลังนะคะ เขามีเนี่ย label บอกไว้ โอ้ มันแสงเนาะ นี่อย่างนี้นี่ โอเค เขาก็จะบอกไว้ว่าไม่มีซัลเฟต ไม่มีพาราเฟน ไม่มีพาราบีน ไม่มี mineral oil no animal taste นะคะ นี่ตัวนี้ดีมากๆเลยนะคะ กลิ่นหอมมากๆตัวนี้ Oh my goodness ไม่มีขายที่ประเทศไทยนะจ๊ะ จะบอกผลิตภัณฑ์ที่สาเอามาโชว์ให้เพื่อนๆวันนี้นะคะ ไม่มีขายที่ประเทศไทย แต่ถ้าคุณต้องการที่จะสั่งซื้อนะคะ ติดต่อเข้ามาหาสาได้นะคะ สาจะส่งให้คุณถึงหน้าบ้านเลยค่ะ มันดีมากๆ ผลิตภัณฑ์ตัวนี้คือสาใช้เอง สาก็เลยกล้าที่จะบอกต่อนะคะว่ามันดีจริงๆ และอย่างที่สามนะคะ หลังจากที่คุณมียาสระผมครีมนวดที่ดีแล้ว มีการหมักผมอาทิตย์ละหนึ่งครั้ง และที่สำคัญขาดไม่ได้เลยก็คือควรควรที่จะมีเซรั่มนะคะ อาจจะเป็นเซรั่มตัวเดียวกันก็ได้นะคะ ที่คุณใช้บำรุงรากผมนะคะ เพราะว่าเซรั่มบางตัวเนี่ยมันใช้บำรุงได้ทั้งรากผม แล้วก็บำรุงได้ทั้งที่เส้นผมด้วย อย่าง ตัวที่สาโชว์ให้ดูตอนแรกนะคะ ตัวน้ำมันละหุ่ง ตัวนั้นน่ะสาใช้ได้ทั้งหมักผมแล้วก็ใส่เส้นผมได้ด้วยนะคะ เพื่อเพิ่มความเงางามให้กับเส้นผม แล้วก็ช่วยล็อกความชุ่มชื้นให้อยู่กับเส้นผมให้ยาวนานมากขึ้น และเคล็ดลับข้อที่สี่ข้อสุดท้ายแล้ว จะเสร็จแล้ว ก็คือการเล็มที่ปลายผมนั่นเอง ที่ปลายผมนะคะ นี่คนผมหยิกอาจจะหาปลายผมยากนิดนึงนะคะ <laughs> สาจะโชว์ให้ นี่นะคะก็คือปลายผมนะคะ ถ้าใครที่มีผมแตกปลายนะคะ สาไม่มีผมแตกปลาย ไม่มีปัญหานั้น ใครที่มีผมแตกปลายนะคะ เนื่องจากว่าคุณบำรุงรักษาผมคุณไม่เพียงพอนะคะ เพราะว่าคุณไม่มีวิตามินที่เพียงพอที่จะส่งไปที่เส้นผมของคุณนะคะ ก็เล็มผมออกเลยค่ะ เล็มในส่วนที่มันแตกปลายออกนะคะ ยิ่งคุณเล็มในส่วนที่มันแตกปลายออกมากเท่าไหร่ มันก็ยิ่งจะช่วยให้ผมของคุณยาวเร็วมากเท่านั้น เพราะว่าวิตามินทั้งหมดที่มันส่งไปที่เส้นผมของคุณนะคะ มันจะไปไม่ถึงเลยถ้าผมของคุณแตกปลาย เพราะว่ามันจะต้องเอาวิตามินทั้งหมดเนี่ยเข้าไปซ่อมแซมในส่วนที่ผมของคุณแตกปลายนะคะ มันจะเสียเวลาตรงนั้นมาก เพราะฉะนั้นสาแนะนำให้เพื่อนๆนะคะ เล็มนะคะ อย่างน้อยๆเดือนละครั้งนะคะ คอยเล็มผมที่แตกปลาย เห็นมันแตกปลายตรงไหนเล็มทิ้งไปเลยนะคะ ไม่ต้องเสียดายค่ะ เพราะว่ายิ่งคุณเล็มผมที่เสียออก ผมใหม่ของคุณก็จะยิ่งยาวเร็วขึ้น จะมีผมสวยทั้งทีนี่มันก็ต้องศึกษากันเยอะนิดนึงนะคะ ถ้าใครบอกคุณว่าแค่ใช้ยาสระผมครีมนวดแค่นั้นก็มีผมสวย สาคนหนึ่งล่ะค่ะไม่เชื่อ เพราะว่าสาลองมาแล้ว ต้องใช้ทั้งยาสระผม ครีมนวด ครีมหมักผม วิตามิน ต้องหมักผม มันก็ต้องใช้เวลากันนิดนึง ถ้าคุณอยากมีผมสวย แต่คุณเชื่อสานะคะ หลังจากที่คุณมีผมสวยแล้ว อยากจะบอกว่ามันคุ้มมากๆเลยค่ะ เพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงกับคลิปวิดีโอนี้บ้างคะ ชอบวิธีการดูแลรักษาเส้นผมและการบำรุงรากผมของสาหรือเปล่า และเพื่อนๆจะเอาวิธีไหนไปใช้ ส่งข้อความมาให้สารู้ด้วยนะคะ หรือเพื่อนๆคนไหนที่มีเคล็ดลับวิธีการดูแลรากผมและเส้นผมที่ดีๆ ที่สายังไม่ทราบ ก็ส่งเข้ามาแชร์ความรู้กันด้วยนะจ๊ะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมวิดีโอของสามาถึงตอนนี้นะคะ สาหวังว่าคุณจะได้รับความรู้ดีๆจากคลิปวิดีโอคลิปนี้ สาขอให้คุณมีความสุขกับผมหยิกของคุณนะคะ อย่าลืมนะคะจงภูมิใจเถิดที่คุณเกิดมาเป็นคนผมหยิก แล้วเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย